สวัสดี โลกวันนี้ ก็มีแต่คนหัวร้อน จะไม่มีความอาทรหรือไฉน พลาดหัวข่าวเช้าสาย ว่ากันไป ก่อวิวาทเป็นนิสัย ไม่อยู่เย็น ศีลธรรมเสื่อม เอื้อมระอาน่าปวดหัว อยู่ที่ไหนก็น่ากลัวสยดสยอง เดินผ่านกันแม้เฉียดกันก็อย่ามอง และอย่าเที่ยวลิลองไปมองใคร ถ้าสอนศีลกินกันมันก็จบ เมื่อพอใจก็สงบสยบได้ ถ้าสอนศีลไม่กินกันมันยังไง มีแต่เรื่องที่วุ่นไหว เลยใจร้อน สังคมทุกข์สิ้นสุขคนโศกสัน สังคมคือภาพนิรันดร์อุทาหรณ์ ความสงบสันติสุข ไม่ทุกข์ร้อน ถ้าช่วยกันเอื้ออาทรกันและกัน ถ้าหัวร้อนบู่วามก็ทรามต่ำ ทั้งการคิดการกระทำก็สุดสัน ถึงอยู่ได้ก็ไม่สุข ไม่ทุกในทุกวัน เพราะสัมพันธ์สมานฉันท์นั้นไม่มี เด็กหัวร้อนวอนผู้ใหญ่ อย่าได้ถือ ส่วนผู้ใหญ่ ให้ได้ชื่อเรื่องศักดิ์ศรี ถ้าผู้ใหญ่หัวร้อนก็ไม่ดี จะทำคิดก็ต้องมีขันติธรรม วลกรออนไลน์ครูเล็กลำปาง อย่าไปจม อยู่กับสิ่งหนึ่งสิ่งใดไม่ว่าสิ่งนั้น จะเป็นสุขหรือทุกข์ ทุกข์ใดก็ดับด้วยปัญญา ทุกข์นั้นจะไม่กลับมาเกิดอีก คนเรามีอดีตอยู่ข้างหลังและมีความหวังอยู่ข้างหน้า สู้ต่อไปอย่าพ่ายแพ้ต่อโชคชะตา มีแต่วันหน้าและวันต่อไป คนขี้โมโหง่ายเรียกว่าคนหัวร้อน เด็กหัวร้อน ยังไม่เท่าไรพออบรมได้ แต่ผู้ใหญ่หัวร้อนนี่สิ จะทำให้วุ่นวายโดยเพิ่มยิ่ง ถ้าผู้ใหญ่ที่เป็นผู้บริหารบ้านเมืองเป็นคนหัวร้อนบ้านเมืองจะอยู่ได้ยังไง เย็นเย็นไว้โยมพระท่านตรัสอย่างนั้นเย็นไว้เย็นให้ได้ นะครับ ท่านผู้ใหญ่